ครับผม วันนี้นะครับพัดลมอาการตัวนี้นะครับ ก็สั้นๆแล้วกันนะครับ ผมทดลองเสียบดูแล้วครับ ปรากฏว่า เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ พอเราจับตรงนี้นะครับ มันมีเสียงคางดังอืดนะครับ ก็เหมือนมีแรงหมุนครับ ผมถอดใบนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ถอดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราเขย่าดูเหมือนแกนหลวมนะครับก็แกกก็แกกอยู่ข้างในครับนี่ครับเนี่ยดังแก๊กแก๊กครับ ตัวนี้ C ไม่ได้เสื่อมนะครับ C ผมวัดค่าดูแล้ว 1.5 ไมโครเต็มนะครับนี่ครับ 1.5 เต็มนะครับ ก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนดูนะครับ บางทีเรานึกว่า C เสื่อมนะครับ แต่ปรากฏว่า บูทด้านในหลุดนะครับ เราจะแกะดูครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ อันดับต่อไปเราก็จะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เราไปหาตะปูดอกเล็กๆนะครับมา ตะปูนี่แน่นนะ อ้าวทำไมไม่ออกครับ งานเข้า ถือว่าแน่นครับแบบนี้ ครับผมก็ถอดออกเรียบร้อยนะครับ เราก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ สลักตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาถอดทั้ง4ตัวนี้ออกนะครับ ก็ระวัง ขดลวดตรงนี้จะขาดนะครับ เราต้องระวังให้ดีนะครับ เราต้องถอดออกก่อนนะครับ เราก็ค่อยถอดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆต้องเอามือกดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ กับแผ่นเหล็กตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ดึงด้านหลังออกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงตรงนี้ออก ตัวนี้บูทติดนะครับ เราเคาะออกไปเลย นะครับ บูทมันติดนะครับ ที่สาเหตุพัดลมไม่หมุนนะครับ ตอนจะเอาตัวนี้ออกนะครับ เราต้องกดตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ย กดออกจากรูนี้ก่อน แล้วก็มือกดตรงนี้ไว้นะครับ มันหลุดแล้วครับผมนี่ ตรงนี้หลุดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงนี้หลุดออกจากขดลวดเมื่อไหร่ก็ขาดเมื่อนั้นนะครับ สายขาดนะครับ ก็แสดงว่าเราซ่อมต่อไม่ได้นะครับนี่ครับ มือกดไว้อย่างนี้นะครับ อย่าปล่อยนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ จับไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ครับจับไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันกรอบมากนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือตัว สายยางรัด แบบมีหัวแบบนี้นะครับนี่ ซื้อร้าน20 บาทมีขายนะครับ แล้วก็เรามาตะแคงดูตรงไหนมี นะครับ นะครับ ดึงอย่างนี้นะครับทีนี้ก็ใส่2เส้นนะครับ
ความรู้สึกค่ะ คนทำงาน ตากแดด ตากฝน ตากลม แต่โดนโกงค่าน้ำมัน ซึ่งจริงๆแล้วกำไรมันก็ไม่ใช่เยอะ ขายก็กำไรลิตรละบาท เสียความรู้สึก จริงๆมันก็ถามว่าเยอะไหม100มันก็ไม่เยอะมากอะค่ะแต่ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้
เสร็จแล้วครับผมแล้วก็เอาไว้นี้ก่อนก็ได้นะครับ
และเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เอา ก็เคาะออกเลยนะครับเราจะ
ภรรยาเปิดเผยว่าหลังจากเสร็จพิธีผูกข้อไม้ข้อมือผู้ตายก็กลับไปที่บ้านของเขาซึ่งห่างจากบ้านที่ทำพิธีไม่ไกลค่ะ300 เมตรเท่านั้นนะคะช่วงบ่ายเธอโทรไปหาหลายสายแต่ผู้ตายไม่รับก็เลย
ครับเราจะเปลี่ยนแกนกับบูทนะครับเพราะว่าตัวนี้มันติดนะครับ
เขาเนี่ยนอนอยู่ในห้อง
แล้วก็ไม่ต้องไปเอาตัวนี้เอาตัวใหม่เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับเราก็มัดไว้อย่างนี้นะครับต้องมัดไว้นะครับงั้นขาดนะครับ
นะก็เลย ผ่านไป2 ชั่วโมงไปหาผู้ตายอีกรอบนึงก็ยังนอนแล้วไม่เปลี่ยนท่าด้วย
สำหรับ
นอนท่าเดิมเริ่ม
คุณลุงคุณน้าคุณอานะครับที่หัดซ่อมพัดลมก็
ศีรษะของผู้ตายเนี่ยมีเลือด
มีปัญหาก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ 0888705729 นะครับ
แล้วก็มีอาวุธปืนตกอยู่ เธอจึงเรียก
0888705729 เนาะก็สอบถามเกี่ยวกับอะไรได้นะครับ
เธอบอกเธอเสียใจมากไม่ทันตั้งตัวไม่คิดว่าผู้ตายจะคิดสั้นเมื่อเช้าเพิ่งจะมีความสุขช่วงบ่ายกลับต้องมาเสียใจจากงานมงคลต้องกลายเป็นงานศพของสามีตัวเองนะคะ
เราก็ อันนี้มาใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ วัดให้ดูนะครับระยะ นี่ครับด้านหลังอย่างนี้ ระยะมันได้กัน อย่างนี้นะครับ
ส่วนพ่อผู้ตายค่ะบอกว่าเขาอยู่บ้านตลอด
กะระยะให้มันได้นะครับ
ไม่ได้ยินเสียงปืนนะ
ข้างหน้าเราก็ใช้ตัวเดิมนะครับใส่เข้าไปนี่ครับ สำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครมีก็ใส่ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่รองด้านหน้านิดเดียวเองครับ แต่ถ้ามีก็ใส่ก็ดีนะครับมันได้ ครบ ชุมกันนะครับ ตัวนี้ต้องซื้อที่ร้านนะครับถึงจะมีขาย นี่ครับใส่ตรงนี้นะครับ ครับใส่ด้านหน้าแบบนี้ สองทางเลยนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ก็มาวัดดูนี่ครับมันจะได้ของมันพอดีนะครับเท่ากันเป๊ะเลย เสร็จแล้วครับอันนี้คือการใส่บูทนะครับง่ายๆใส่แกนนะครับ ง่ายๆเลยเนาะ ก็แกนวางไว้ก่อนนะครับเราก็มาเปลี่ยนบูทนะครับ บูทเราก็ถ้าเป็นด้านหลังเราต้องเอาฝาครอบนี้ออกก่อนก็มีน็อตอยู่2ตัวนะครับแล้วก็ ใช้ไขควงสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ออกนะครับถ้าเพื่อนๆหันมือเดียวไม่ออก แบบนี้มันไม่ออกครับแข็งโป๊กเลยครับ เพื่อนๆยกขึ้นนะครับ ต้องใช้2มือครับเอาขาหนีบไว้นะครับ แล้วก็ใช้แรงกดลงไปนะครับแล้วก็บิด นี่ครับแค่นี้ก็ออกแล้วครับ ถ้ามือเดียวไม่ออกลองใช้2มือถ้า2มือไม่ออกก็ผ่าหัวนะครับ นี่ครับ โอเคครับออกแล้วครับผม โอเคพอได้อย่างนี้แล้วก็เอาควงปากแบนมาเคาะออกนะครับ ก็เคาะซ้ายขวาออกเบาๆนะครับเราจะได้ฝาครอบมาใช้ต่อได้นะครับ นี่ครับหันซ้ายหันขวาแบบนี้ อย่าเคาะแรงๆที่จะออกเลยครับ ถ้างี้เสียครับแบบนี้ น่าจะเสียครับฝาครอบ แน่นมาก ครับมันจะยุบแบบนี้นะครับ เราลองเคาะให้มันคืนรูปนะครับถ้าคืนรูปได้ก็คือได้เอามาใช้แทนได้ โอเคได้ครับ ครับถ้าคืนรูปได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าขอบมันไม่ยุบนะครับ โอเคเราใช้ตัวเดิมนะครับฝาครอบ อันนี้เป็นซับรองน้ำมันเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ก็ บูทมานะครับตัวนี้ผมซื้อถุงละ90 บาทนะครับก็ฝากผมซื้อได้นะครับ บูทเหล็กนะครับ ใส่เข้าไป ฝาครอบนะครับเวลาเราใส่ตะแคง ใส่ฝั่งที่เขามีริมตอกนะครับนี่รอยริมมัน ตรงไหนก็ได้ครับที่ดูแล้วมันน่าจะอยู่นะครับ
ในยามสงคราม
ครับ ตะแคงใส่เสร็จแล้วก็มือกดไว้ฝั่งหนึ่งครับ
เขาลืม
กดไว้เสร็จ
กล่องหายไป
เราก็ไปหาไขควงนะครับที่มันเป็นปากแบนๆนะครับมา
แล้วก็แค่นี้
ผมถอดถุงมือนะครับเพราะว่าไม่ถนัด นะครับตะแคงเสร็จแล้วก็ หาลายเข้าให้ได้นะครับ
ที่ข้างอิตาเลียนให้เมียฉัน
เขาหายตัวไปเมื่อ2 วันก่อนนายรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
ไม่มาถามฉันทำไม
นายซ้อมเขาปางตายเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนถ้าฉันไม่อยู่หมอนั่นคงตายไปแล้ว
ไอ้หมอนั่นขายกุ้งมังกรให้4 ประตูบอกเพิ่งจับ
เสร็จแล้วก็ตอกเข้าไปครับตอกค่อยๆนะครับเบาๆ
เราทำให้ตายยกว่า
นายเอากุ้ง10 ประตูไปทำอะไร
ฉันลงขันลงทุนกับ
ผมจะตัดคลิปให้น้อยที่สุดครับเพราะว่า
จำได้
ผมเคยตัดคลิปออกเกือบหมดแต่นี้เพื่อนดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจครับว่าใส่ได้ยังไงนะครับ
หารายได้
นายไม่รู้เหรอมูรัต
ไม่รู้แต่ถ้าเจอเราบอกเลยว่าฉันไม่จ่ายค่ากุ้งมังกรเลย
นายพยายามปรับตัวได้ไหมฉันขี้เกียจหาที่อยู่ให้ใหม่ทุก90 วันแล้วนะ
ได้ตามที่ฉันเชื่อใจนาย
รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้บัญชาการ
นายมาเพื่อปกป้องเรื่องนี้ไม่ใช่มันเป็นหน้าที่นาย
งั้นอย่าให้ฉันทำหน้าที่ยาก ฉันต้องไปละอีก2 วันกลับมาจะได้ชิโก้กับนีโม่มาฝาก
โอ้ฉันคงหลับเป็นสุขแล้วล่ะนาย
สวัสดีแม็กกี้
จาราบาโฮ ชื่อบ้าอะไรวะเนี่ย ถ้าเรื่องที่ผมจะเล่าไม่เกิดขึ้นกับผมผมคงไม่มีทางแต่งเรื่องได้บางที่สแตนฟิลด์บอกมีแต่ผมที่รู้ว่าอะไรจริงเท็จ แต่เขาก็ไม่พูดขณะทำหน้าที่ซึ่งต่างจากผมช่างหัวหน้าที่อย่างเดียวที่ผมต้องการก็คือได้เล่าสักครั้งถึงความจริงทั้งหมดต่อให้ใครจะไม่ได้อ่านเลยสักคำก็ตาม
ก็เพื่อนๆค่อยตอกลงไปนะครับอันนี้ผม ตอกลงไป ครับ
แม็กกี้เนี่ยมันได้ยินผมเรียกหรือไง
ยังไม่เข้านะครับนี่ยังหลวมอยู่
ได้ไหม
ก็ ลองใช้ไขควงตัวเล็กนะครับตอกเสริมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ
คุณทำอะไรกับดินเด็กไม่ทราบ
รู้ ผมเขียนหนังสืออยู่
โอ้
คุณเอาไป
ที่เราตอกเมื่อสักครู่นะครับนี่ครับ
ฉันจะไม่แต่งหนังสือ
มันขาดนะครับนี่ มันขาดแล้วครับผมต้องเอาออกเปลี่ยนใหม่ครับ
นั่นแค่เฝ้ารอผม
ก็ถือว่าเสียไปครับตัวนี้เราก็ไปหาตัวใหม่มานะครับ เราต้องมีอะไร มาไว้เสริมไว้เปลี่ยนนะครับผมก็บางทีผมเก็บตัวเก่าไว้แบบนี้นะครับ
ฉันก็คิดถ้าเป็นฉากบังหน้าฉันไม่ขี้เกียจบันทึก
เนี่ยเป็นตัวเก่าครับ
พาเราซวย
ถ้าใส่ได้ก็ใส่ไปเลยครับถ้าใส่ไม่ได้แล้วก็ไปหา
มีรูปเรา
มาอีกนะครับหาเอาจนได้ครับ
เดียวหรือไงเล่าฮะ
ที่รักผมจะออกแบบอยู่แล้วนะมันดีที่ได้ระบายอย่างเงี้ยหลายผมคนเดียวที่ได้เห็น ผมก็เลยรู้ว่าผมเป็นใคร ไม่ใช่จากสายตาชีวิตเก่าหรือ FBI แต่เป็นสายตาผมเอง
ที่รักฉันเข้าใจแต่คุณน่าจะหาวิธีอื่นได้นี่นะเป็นเมียนักเขียนฟังดูไม่โก้เลยแต่มีประดับบารมี
ครับผมใช้ฝาเก่าเคาะนะครับมันก็เลยยากนิดนึงครับก็ ค่อยๆเล็มเข้าไปอย่างนี้นะครับ เล็มให้มันเสมอกัน แล้วเวลาเราเอาไขควงขันนะครับแบบนี้ครับ
พวกเด็กเลข
มันจะไม่คอกแคกคอกแคกนะครับมันจะไม่รวม
คิดน้อยดี
ให้มันแน่นตึ๊บไปเลยนะครับ ถ้าตรงนี้เบี้ยวเยอะนะครับมันจะไปขัดที่ แกนนะครับแล้วมันจะทำให้ แกนสึกหรอเร็วนะครับ โอเคนะครับ ครับผมก็ฝั่งนี้ก็เช่นเดิมนะครับเราก็เคาะดูแล้วมันโอเคพอใช้ได้เราก็ใช้ตัวเดิมนะครับ
การแสดง
เคาะให้มันตรงๆนะครับเราวางที่พื้นเสมอๆแล้วก็ ใช้อะไรก็ได้นะครับเคาะให้มันลงไป โอเคเสร็จแล้วก็บูทมานะครับหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับวิธีการใส่
ดีๆแบบเฉย
ก็บูทใส่ไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป นี่ครับ ไอ้ที่ผมบอกว่ามันหลวมข้อแคกมันหลวมแบบไหนหลวมแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับสมมุติว่า
ดูได้ไหม
สมมุติเราใส่ไปเสร็จแล้วนะครับอันนี้สมมุติว่าใส่ไปเสร็จแล้วเนาะแต่ถ้ามือจับนี่ครับเอามือจับเสร็จอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราใส่เสร็จแล้วเนาะมือจับแล้วมันหลวมตามมือได้อย่างงี้นะครับนี่ ครับมันหลวมตามมือได้อย่างนี้นะครับแสดงว่า มันใช้ไม่ได้ครับอันนี้ผมสาธิตให้เพื่อนดูนะครับเผื่อเพื่อนใส่ไปเสร็จ ลองเอาตัวนี้แหย่เข้าไปนะครับถ้ามันหลวมแบบนี้นะครับนี่ครับ ถ้าหลวมแบบนี้ ใช้ไม่ได้นะครับต้องให้แน่นๆเลยนะครับ แน่นๆยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ได้ที่ก่อนนะครับ เราใส่ไปฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็ใช้ไขควงนะครับ
เธอเจ็บตัว
ค่อยตัดต่อเข้าไปทีละฝั่งนะครับ
เว้นแต่ว่าคุณชำนาญอย่างอื่นด้วย
ไม่ คุณสอนเลขอย่างเดียว
หลวมนิดนึงก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้พัดลมอาการก็คือ
แรงจูงใจ
หมุน ได้ยินแต่เสียงคางอื้อนะครับแต่ใบไม่ขยับนะครับ ถ้าเอามือขยับหมุนมันก็จะหมุนได้นิดนึงนะครับเบอร์3หมุนได้เบอร์1เบอร์2หมุนไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยน C ถ้าเกิดเราไม่ลองเปลี่ยน C ดูแล้วนะครับ C ยัง บางที C มันไม่หมดนะครับ C ยังเต็มอยู่แต่ว่า พัดลมมันค้างนะครับหลายคนคิดว่า C เสื่อมนะครับแต่ว่าเวลาใส่บูทใส่แกนไปแล้วมันยังหมุนไม่ได้อีกนะครับ สาเหตุตัวหนึ่งนะครับอาจจะเป็นที่เราใส่บูทไม่ดีนะครับ นี่ครับ สมมุติว่าเราใส่ไปแล้วนะครับ นี่ครับใส่ไปแล้วมือเอามือหมุนได้อย่างนี้นะครับน
มันเป็นบันไดี่
ครับแบบนี้
มันชัน
ทำยังไงมันก็ไม่หมุนครับมันก็จะค้างดังอืดอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าบูทตัวนี้ มันไม่แน่นนะครับ
แบกถุงแล้วก็คงจะลงไป
ครับพอนี่ครับ พอตอกเข้าไปลึกๆตอกลึกๆแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ
ถ้าดูดีๆคนนี้ได้เหมือนกันผมจะ
เราจะลองเอา แกนนะครับลองขยับดู
มาจากหน้าที่10
นี่ครับ
อย่าง
มันตามได้แต่มันไม่หลวมนะครับมันได้นะครับมันถ้าแน่นอย่างนี้ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับถ้าแน่นแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าตอนแรกที่มันคอแคกคอแคกกันอันนั้นไม่ได้ครับนี่แบบนี้พอได้นะครับ เอามือลูบมันไม่ตามมือนะครับนี่เอามือลูบมันไม่เลื่อนตามมือโอเคนะครับผ่านนะครับผม เสร็จแล้วหยอดน้ำมันนะครับ สองฝั่งเลยนะครับอันนี้ด้วยนะครับ ก็ประกอบเข้าไปเลยครับผมครับผมเวลาเราใส่ไปนะครับเราลองดึงดูนะครับ ถ้าแบบนี้เยอะเกินนะครับนี่ ถ้าเยอะอย่างนี้เราต้องเสริมนะครับเราถอดมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่นะครับไม่ต้องรีบใส่นะครับ นี่ก็
ยังทุบไม่เสร็จเดี๋ยวมาต่อ
น่าจะเสริมด้านหลังนะครับ เสริมตรงนี้นะครับนิดนึง เดี๋ยวเราไปหาตัด มานิดนึงนะครับ ตัดบูทนะครับที่มันเป็นเศษๆนะครับมาอย่างนี้นะครับ นี่ก็ลองใส่เข้าไปก่อน นี่ครับ โอเคน่าจะได้อยู่ครับแบบนี้ แต่เราต้องมีแหวนตัวนี้ใส่ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมช่องเกษตรศาสตร์นะครับและบางคนทำเป็นอาชีพเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ทุกท่านเลยนะครับ
เก็บของหนีอีกเมื่อพวกเขา
ครับให้ตรงนี้มันเหลือไว้ลองบูทนิดนึงนะครับ
ไม่ได้ฆ่าผมอาฆาต
เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป
ทำไมตีเขาอย่างนี้ เทอมนี้อยากมีเขาเป็นแค่ประปาแค่คนเดียวนะคุณรู้ไหม
แต่เขาหยามเราทำให้คุณต้องรอให้ตายสิ
ฉันไม่ตายหรอกนะ
อีกอย่างนะเขาจะรีดไถผมด้วย จะให้เปลี่ยน
ครับใส่แล้วก็ลองชักดูครับ
แล้วเราเป็นผมดูบ้างสิว่ามันเจ็บใจขนาดไหน
อึ๊บนะครับ ครับนิดเดียวอย่างนี้ครับโอเคได้แล้วครับผมใส่น็อตเลยครับ ครับผมก็หมุนได้ตาม 3-4 รอบครับถ้ามันหนืดนะครับเรากันนี้ใช้เคาะนะครับ เคาะเบาๆนะครับเสร็จแล้วครับผม ก็เวลาขันน็อตนะครับขันทั้ง4ตัวให้ตึงมือก็คือขันจนมันไม่หมุนไปนะครับ นี่ก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อครับก็ประกอบเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ สาเหตุที่พัดลมไม่หมุนครับเพราะว่าบูชมันติดกับแกนนะครับผมก็เลยสาธิตให้เพื่อนๆลุงๆคุณอาได้รู้กันนะครับว่า วิธีการใส่ฝาครอบนะครับและใส่บูชเหล็กนะครับ ใส่แบบไหนนะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับทีนี้ ซีไม่เสื่อมนะครับแต่ว่าพัดลมมันดังอืดกดเบอร์อะไรมันก็ดังอืดหมดแล้วครับเบอร์3หมุนได้นะครับ พอเปลี่ยนแล้วนะครับปรากฏว่าโทรมาถามเมื่อวานเนาะลุงอยู่ระนองนะครับเปลี่ยนเสร็จ มันเหมือนแม่เหล็กครับดูดตึ๊บติดนะครับต้องเอามือหมุนมันก็หมุนตามได้นะครับแต่เวลากดมันจะหมุนติดตึ๊บ ที่ผมสันนิษฐานได้นะครับบูทอาจจะหลวมนะครับใส่ฝาครอบไม่ดีครับฝาครอบคือตัวนี้นะครับ นี่ครับใส่ฝาครอบแล้วบูทหลวมนะครับ หรือเคาะยุบจนแตกจงยุบไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะมาเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ทดลองกันดูนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จเราลองกดเบอร์นะครับ กดไปที่ เบอร์1นะครับ ครับโอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าเบอร์1ก็หมุนปกตินะครับแล้วก็สายได้ปกติ ไม่มีเสียงคางเหมือนตอนแรกที่ผมทดลองเสียบดูแต่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เบอร์2ครับ เบอร์3ครับ ครับเบอร์3ก็แรงปกตินะครับนี่ครับ แค่นี้เองนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้ครับกดสายให้ ลูกค้าด้วยนะครับว่ามันสายครบรอบหรือเปล่าแค่นี้ก็ส่งงานลูกค้าได้แล้วครับผม ครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากครับเพื่อนที่ซ่อมพัดลมนะครับแล้วไม่ผ่านนะครับก็ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับเป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับซ่อมพัดลมทุกครั้งอย่าลืมใส่รองเท้านะครับใส่รองเท้า หนังก็ได้ใส่รองเท้าผ้าใบก็ได้นะครับแล้วก็มีของรองพื้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีเทคนิคเล็กน้อยฝากเพื่อนๆอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ